อะไรวะโอ้โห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 โอ้โอ้โหโอ้โ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้อ้โหโอ้โหโอ้โหโ้โหโอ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 ้โหโ้อ้โห อ่ะนลินลาเซียนานลินลาเซียนาค่ะอ้าววันนี้เนี่ยเนี่ยค่ะเดี๋ยวขออนุญาต